สวัสดีครับ วันนี้bacidea ก็พามาทำความรู้จักกับ OPPO Find 7a นะครับ เป็นมือถือรุ่นที่คนพูดถึงกันเยอะมาก เพราะราคาที่เปิดมาค่อนข้างถูกกว่าเจ้าอื่นนะครับ ในราคาที่ 15,900 บาท ในขณะที่เรือธงยี่ห้ออื่นอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาท ถึง 25,000 บาทนะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้ถ่ายรูปได้ที่ความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซลด้วยครับ สำหรับสเปคนะครับก็เรียกได้ว่าตามกระแสนิยมเลยก็คือ Snapdragon 801 นะครับ แรม2 กิกพื้นที่ 16 กิกแต่ว่าใส่ SD card ได้สูงถึง 128 กิกนะครับ กล้อง 13 ล้าน แต่ว่าสามารถปรับโหมดเป็น 50 ล้านได้ กล้องหน้า 5 ล้านครับ รองรับ 4G สามารถถอดเปลี่ยนแบตได้ แล้วก็มีระบบ Fast Charging นะครับ มาดูรอบตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวที่แปลกไปก็คือตัวไฟแจ้งเตือนนะครับ ถูกโยกไว้ด้านล่าง แล้วก็ปุ่ม 3 อันล่างนะครับ ได้แก่ปุ่มเมนู Home Back อันนี้จะมองไม่เห็นนะครับ ต้องเปิดใช้งานเครื่องก่อนถึงจะมีไฟขึ้นมา ด้านขวานะครับก็เป็นปุ่มปรับเสียงนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ ด้านบนก็เป็นช่องเสียบหูฟัง ด้านล่างช่องเสียบไมโคร USB นะครับ ด้านหลังเป็นกล้อง 13 ล้าน แฟลชคู่ แล้วก็ลำโพงครับสำหรับการแกะฝาหลังนะครับ เราต้องหาปากกาหรือว่าเข็มมาจิ้มตรงปุ่มนี้นะครับ เพื่อให้ฝาหลังมันเด้งออก เมื่อแกะฝาหลังออกมานะครับ เราก็จะเจอแบต แล้วก็เจอไมโครซิม แล้วก็ช่องใส่ micro SD card นะครับ ที่คนไม่ค่อยสังเกตก็คือตัวฝาหลังนี้จะมีแผง NFC อยู่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวสำหรับการเริ่มใช้งานนะครับ เราสามารถเคาะที่หน้าจอ 2 ครั้งเพื่อเปิดหน้าจอได้ครับ แล้วก็วิธีปิดหน้าจอเราสามารถเคาะที่ปุ่มโฮม2ครั้งได้ ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของล็อกด้านล่างนะครับ เราสามารถเลือกตำแหน่งได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอป Drawer หรือว่าอะไรก็ตาม สามารถวางได้สูงสุด 5 ไอคอนครับ ด้านบนเป็นแถบแจ้งเตือนนี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีบอกปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราลากจากทางด้านซ้ายลงมา ก็จะเป็นแถบของ Gesture Panel สำหรับวาดรูปเพื่อสั่งงานต่างๆนะครับ แล้วก็เราสามารถเพิ่มคำสั่งเองได้ อย่างเช่นทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมสั่งให้ตัว M แทนการเปิดแอปฟังเพลงนะครับ สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย ทดลองใช้งานดู นี่นะครับ เปิดแอปขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ถ้าเราปรับไปทางด้านขวานะครับ เราจะเจอกับ Exclusive Space นะครับ ตัวแรกก็คือเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือการฟังเพลง วิธีใช้ก็คือการลากตัวหัวอ่านไปที่แผ่นเสียงนะครับก็ทำการเล่นเพลง ส่วนของแอป Drawer นะครับ ก็ค่อนข้างเรียบง่ายเลย การตั้งค่าต่างๆที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของ 4G ครับ รุ่นนี้รองรับ 4G ด้วย แล้วก็สามารถตั้งเปิดใช้ 4G ได้ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ Security Setting ก็จะมีส่วนหลักก็คือเรื่องของ Guest Mode ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ว่าถ้าเราให้คนอื่นยืมมือถือไปแล้ว เราต้องการให้มือถือเครื่องนี้แสดงข้อมูลอะไรบ้าง หรือว่าปกปิดความลับอะไรบ้างนะครับ ตัว Application Encryption ก็คือการใส่รหัสล็อกเฉพาะบางแอปครับ Holiday Mode ก็คือโหมดสำหรับการพักผ่อนนะครับ ก็เป็นการบล็อกเบอร์นะครับพูดง่ายๆ Notification Center นะครับ เป็นการจัดการว่าจะให้แอปตัวใดบ้างที่สามารถขึ้นมาแจ้งเตือนด้านบนได้นะครับ Data Saving นะครับ เป็นการเลือกว่าจะให้แอปตัวไหนบ้างที่ทำงานอยู่เบื้องหลังได้นะครับ ก็เป็นการป้องกันเน็ตรั่วครับพูดง่ายๆ ส่วน Permission Monitor เป็นการเลือกว่าจะให้แอปตัวไหนมีสิทธิ์ใช้อะไรในเครื่องบ้างนะครับ ถัดมาคือส่วนของ Storage หรือว่าการจัดการพื้นที่นะครับ OPPO จะมีการแบ่งพื้นที่ที่ค่อนข้างประหลาดนะครับ ก็คือว่าไม่ได้แบ่งพื้นที่สำหรับการติดตั้งแอปไว้เป็นก้อนเดียวนะครับ แต่ว่าจะแบ่งเป็น 2 ส่วน คือส่วนของการติดตั้งแอป กับส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งบางครั้งมันทำให้การติดตั้งแอปไม่สะดวกเพราะว่าพื้นที่มีมาให้น้อยนะครับ ในนี้ก็คือมีอยู่ประมาณ3กิกนะครับ วิธีแก้ก็คือเลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าตำแหน่งการติดตั้งแอปนะครับ เลือกไปที่ Phone Storage ก็จะเพิ่มพื้นที่ขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องของ Gesture and Motion นะครับ เป็นการควบคุมด้วยท่าทาง ส่วนแรกนะครับ Custom Gesture ก็คือส่วนของ ด้านบนนี้ที่เราใช้งานเมื่อกี้นะครับ ตัวอย่างที่ให้ดู เราสามารถปิดได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการ นี่นะครับ มันก็จะหายไปแล้วโหมดนี้ ถัดมาก็คือตัว Screen Off ก็คือเป็น Gesture ที่สามารถสั่งได้ระหว่างที่ปิดหน้าจออยู่ อย่างเช่นเรื่องของการแตะหน้าจอ 2 ครั้งนะครับ เพื่อเปิดจอขึ้นมา หรือว่าเรื่องของการวาดรูปเป็นวงกลมเพื่อเปิดกล้องนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่ง เราสามารถแก้ไขตั้งค่าเองได้นะครับ Gesture สำหรับ Communication นะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องการคว่ำเครื่องเพื่อปิดเสียงนะครับ หรือว่าการยกเครื่องมาแนบหูเพื่อรับสายนะครับ หรือว่าการที่ว่าโบกมือผ่านหน้าจอแทนการรับสาย Camera อันนี้ก็คือการขยุ้มหน้าจอนะครับ แบบนี้ ก็จะเปิดกล้อง ส่วนอื่นๆก็อย่างเช่นการแตะที่ปุ่มโฮม2ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการล็อกหน้าจอ นะครับ หรือว่า เลื่อน 2 นิ้วขึ้นลงเพื่อปรับเสียง นี่นะครับ หรือเลื่อน 3 นิ้วเพื่อจับภาพหน้าจอนะครับ อีกส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือลูกเล่นของการสั่งงานระหว่างที่ปิดหน้าจอนะครับ ก็คือถ้าเกิดปิดหน้าจออยู่ เราสามารถพูดคำว่า Hey Snapdragon มันก็จะทำการเรียก Google Voice ขึ้นมาให้เราสั่งงานได้นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานจริงก็คงไม่เหมาะคนไทยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนที่คนมองข้ามไปนะครับ ก็คือเรื่องของการตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ ส่วนของเรื่องเสียงนะครับที่น่าสนใจก็คือ รุ่นนี้ใช้ระบบเสียงของ Max Audio นะครับ ก็ทำให้เสียงดีขึ้น เรื่องของ Display การแสดงผลนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ แล้วก็รวมทั้งเครือชื่อของเครือข่ายนะครับ ตัวไฟ LED ด้านล่างนะครับ ตั้งได้ว่าจะเปิดใช้งานไหม แล้วก็รวมไปถึงแสงไฟของปุ่มด้านล่างนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เปิดอยู่ 6 วินาที เปิดตลอดหรือว่าไม่เปิดเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่พอใจฟอนต์ในเครื่องก็สามารถโหลดเพิ่มเติมได้ครับ ส่วนการทำงานของ3ปุ่มล่างก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดกดปุ่มเมนูก็จะเรียกใช้เมนูปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดกดค้างจะเป็นการเรียก Recent App ซึ่งตัว Recent App นี้ก็คล้ายๆของเดิมครับ ก็คือสามารถกดล็อกแอปได้ว่าแอปไหนที่ไม่ต้องการให้ปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Clear to App ได้ นี่นะครับ ส่วนปุ่ม Home ก็เปลี่ยนมาเป็นการกดค้างจะเรียกการใช้งาน ตัว Google Now แทนนะครับ เรื่องของการแต่งหน้าทาปากนะครับ เราก็มีธีมให้โหลดใช้มากมายเลยนะครับ ตัว OCloud นะครับที่คนมองข้ามไปก็คือเป็นการ backup ข้อมูลในบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือสามารถสำรองข้อมูลของตัวรายชื่อ ตัวข้อความ แล้วก็ตัวอัลบั้มนะครับรวมทั้งการค้นหามือถือด้วย Data Monitor เป็นการช่วยป้องกันเน็ตรั่วนะครับ ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าเราใช้เน็ตเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดเน็ตมันจะเกิน มันก็จะมีการแจ้งเตือนเรานะครับ ส่วนของการโทรนะครับ ก็ตั้งค่าโทรด่วนได้นะครับ แจ้งเตือนเมื่อปลายทางรับสาย โทรซ้ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็การเก็บสถิติการโทร แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการบล็อกเบอร์อีกนะครับ ส่วนของการจัดการไฟล์นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับใช้งานได้ง่ายมีการแบ่งหมวดหมู่ชัดเจน ก็คือมีการแบ่งเพลงวิดีโอ รูปภาพ เอกสาร APK แล้วก็ zip นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัว Clean Up ด้วยในกรณีที่ว่าเราต้องการเคลียร์ขยะในเครื่องนะครับ แล้วก็มีตัวช่วยในการล้างทำความสะอาดให้นะครับ หรือว่าเราจะดูเป็น ไฟล์อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้รองรับ USB on the go นะครับ ก็คือสามารถเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบโดยตรงกับเครื่องได้นะครับ อัลบั้มรูปก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็คือสามารถเลือกดูตามวันที่ได้นะครับ หรือว่าอยากจะดูเป็นอัลบั้มทั้งหมดที่มีก็ได้นะครับ สำหรับแอปเล่นเพลงนะครับ ก็สามารถตั้งเวลาปิดเพลงได้นะครับ สูงสุด 90 นาทีครับ สำหรับแอปดูหนังนะครับ ก็ด้านขวาเป็นการปรับเสียงนะครับ ด้านซ้ายเป็นการปรับแสงครับ สามารถล็อกหน้าจอป้องกันมือไปโดนได้ แล้วก็สามารถย่อเป็นหน้าต่างเล็กๆได้นะครับ เรื่องของกล้องนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 13 ล้านก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการถ่ายแบบ 16:9 จะเหลือแค่ 10 ล้านครับ ตัว Scene Mode ก็จะมีแบบ auto แบบ smart นะครับ แล้วก็แบบอื่นอีกมากมายนะครับ อัดวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K นะครับ แล้วก็ Slow Motion ก็ได้ ถ่ายไป HDR ก็ได้นะครับ ระหว่างที่เราทำการอัดวิดีโอนะครับ เราสามารถถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถหยุดชั่วคราวได้ แล้วก็อัดต่อได้ เรื่องของแฟลชนะครับ ก็มีทั้งแบบปิดเปิดออโต้แล้วก็เปิดค้างไว้เหมือนไฟฉายนะครับ การถ่ายรูปทำได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ นี่นะครับ รัวๆได้เลย โหมดที่ไม่ใช้งานนะครับ ก็โหมดปกติ HDR Panorama โหมด Beauty Slow Shutter HD Audio Photo GIF แล้วก็โหมด RAW นะครับ HDR มือต้องนิ่งพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องมีการประมวลผลภาพ นี่นะครับ ส่วนโหมดของ Slow Shutter ก็ได้สูงสุด 32 วินาทีนะครับ มีไว้สำหรับถ่ายพวกแสงไฟรถวิ่งตอนกลางคืน หรือว่าการถ่ายภาพตอนกลางคืนให้มีความสว่างมากขึ้นนะครับ ตัว HD Picture อันนี้ก็คือจุดเด่นที่ว่านะครับ เป็นการถ่ายภาพให้ได้สูงสุด 50 ล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอัตราส่วน 16:9 จะเหลือความละเอียดประมาณ 37 ล้านครับ นี่นะครับ รอประมวลผลนิดนึง ตัวของ Audio Photo เป็นการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็อัดเสียงประกอบภาพนะครับ นี่นะครับ พอเรากดถ่ายไปแล้วก็จะมีรูปไมค์ให้กดนะครับ นี่นะครับ เป็นการอัดเสียงไปเรื่อยๆ ส่วนไฟล์ GIF ก็เป็นการถ่ายภาพ 20 ช็อตแล้วมาเรียงต่อกันเป็นภาพขยับนะครับ นี่คือตัวอย่างของไฟล์ GIF ที่ว่านะครับ สุดท้ายเลยเป็นการถ่ายภาพแบบไฟล์ RAW นะครับ ก็สำหรับมือโปรใช้นะครับ โดยรวมมันเป็นมือถือที่คุ้มมากนะครับ ด้วยทั้งสเปคแล้วก็ราคานะครับ แม้ว่าเครื่องที่ผมจะได้มาเป็นเครื่องทดสอบก็ตาม แต่ว่าใช้จริงก็ถือว่าลื่นมากๆครับ ส่วนของกล้องนะครับทำงานจริงก็ถือว่าน่าประทับใจนะครับ ก็โฟกัสแล้วก็ถ่ายได้เร็วมาก แล้วก็โหมดต่างๆมีให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไฟล์ภาพที่ออกมาก็ค่อนข้างดีด้วย ถ่ายภาพที่แสงน้อยก็ใกล้เคียงกับ G2 นะครับ เท่าที่เคยลอง การจัดการ white balance ก็ทำได้ดี ส่วนโหมด HD Picture หรือว่าทำความละเอียดสูงสุด 50 ล้านเนี่ย ใช้งานจริงก็ถือว่ามีประโยชน์ในการซูมภาพนะครับ ก็ลดโอกาสที่ภาพจะแตกนะครับ หรือถ้าเกิดดูในภาพที่ระยะเท่ากัน โหมด HD ก็จะมีความคมชัดที่สูงกว่าสำหรับการถ่ายวิดีโอก็ได้ถึง 4K นะครับ กล้องหน้า 5 ล้านก็ถ่ายออกมาได้ชัดมาก รุ่นนี้มีเรื่องเดียวที่ผมคิดว่าควรปรับปรุงนะครับ ก็คือเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บแอปนะครับ ที่ให้มาเพียง3 กิกนะครับ ซึ่งมันน้อยเกินไป แม้ว่าเราจะสามารถย้ายแอปไปติดตั้งในอีกส่วนได้ก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มแล้วก็น่าสนใจมากครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ